สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ มาบำรุงพืชผักสวนครัวด้วยสูตรง่ายๆนะคะนี่เป็นต้นโหระพานะคะที่ปลูกเอาไว้ที่บ้านปลูกง่ายมากๆเลยนะคะแม่ไหมก็หักกิ่งนี่แหละค่ะไปปักชำนะคะ อันนี้เป็นต้นแมงลักนะคะแม่ไหมจะปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะที่บ้าน เน้นพืชผักสวนครัวนะคะเพราะเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยเราก็เดินมาเด็ดเอา ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะน้อยแม่ไหมก็จะปลูกใส่กระถางใส่ถุง
พื้นที่น้อย
พอได้เก็บกินนะคะ มีต้นดาวเรืองด้วยค่ะปลูกในเข่ง แล้วก็มี ผักนะคะเป็นคะน้าค่ะกำลังงามเลยนะคะ หว่านไว้ในกระถางต้นไม้เดี๋ยววันนี้แม่ไหมก็จะมาบำรุงด้วยสูตรง่ายๆกัน เพื่อให้พืชผักของเรานะคะ เจริญเติบโตแล้วก็มีรสชาติที่หวานกรอบยิ่งขึ้นด้วย การที่เราบำรุงเนี่ยก็จะทำให้ดินนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นด้วยเดี๋ยวตามไปดูสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ และอุปกรณ์วันนี้นะคะแม่ไหมก็จะเตรียมน้ำเปล่า5ลิตรแล้วก็สิ่งนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อใดก็ได้มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ค่ะเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชนะคะเขียวงามนะคะมีรสชาติที่ดีขึ้นแม่ไหมก็จะใส่ไป2ฝาเลยค่ะ ก็ทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นด้วยนะคะ หลังจากนั้นแม่ไหมก็จะใส่ผงชูรสนะคะผงชูรสเนี่ยก็เร่งการเจริญเติบโตเหมือนกันค่ะก็ใส่ไป2ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะวันนี้ใช้เพียง2สิ่งนี้เท่านั้นก็สามารถบำรุงต้นพืชได้แล้วค่ะ กวนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ไปราดรดที่ต้นพืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะสูตรนี้แม่ไหมก็จะใช้สัปดาห์ละ2ครั้งในการบำรุงค่ะใบของต้นผักอาจจะมีน้ำอยู่นะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะบำรุงต้นของเขาได้ เพิ่มธาตุอาหารให้กับดินค่ะดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะพืชผักสวนครัวของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ต้นใหญ่ใบเขียวตามไปด้วยนะคะลองทำดูนะคะสูตรง่ายๆในการบำรุงพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ